โตเกียวดิสนีย์แลนด์ EP ที่ 2 นะคะ วันนี้จะมาให้ดูขบวนพาเหรดรอบกลางวันนะ อันนี้จะมีหลายรอบมากๆเลยนะ อันนี้เป็นของรอบกลางวันนะคะ
場所があるのね。美味しいスイーツご一緒に。特にスイーツキャッスルにはご注目。
ดูขบวนพาเหรดเสร็จแล้วก็มาเล่นเครื่องเล่นกันต่อนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อน้องอะไรน้องช้างแลมโบ้หรือเปล่า นี่เลย มันสามารถกดขึ้นลงขึ้นลงได้นะ แต่ว่าเราไม่รู้มันกดยังไงตอนเราเล่นแล้วก็เลยไม่ได้กดมันก็เลยค้างอยู่ที่เดิม หลังจากนี้แปลว่าจะไปล่องเรือกันต่อ แต่ว่าไม่ใช่เรือนี้นะคะ เป็นเรือลำใหญ่จ้า ดูบรรยากาศรอบๆเฉยๆนะคะ แล้วก็จะมี EP ที่ 3 ต่อนะ ใครอยากดูโตเกียวดิสนีย์แลนด์ตอนกลางคืนรอได้เลยค่ะ